มื้อนี้ปุ้ยซ่าพาจ๊วด สินำเสนอเมนู ต้มไก่ ต้มไก่มันต้มไก่ธรรมดาเด้ ไก่เลี้ยงอยู่บ้าน ไก่เลี้ยงอยู่บ้านสับเรียบร้อย สับเรียบร้อย ก็อันนี้ถิ่มบ่ได้ ตีน ตีน เพราะว่าคนมักกินตีน วัตถุดิบก็มีนี่ล่ะ ต้มน้ำเรียบร้อยแล้ว เดือดแล้ว ฟดบวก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  เบิ่งไอทนทน ไปต้มใส่ใบบักขามอ่อน แซ่บ ซดแซ่บๆ เจ้าบ่าว เอ้า น้ำเดือดแล้วบาดนี้พี่น้อง ถ้าบ่เป็นพี่น้องเอิ้นพี่น้องไปก่อนช่วง เอ้า น้ำเดือดเอาใส่เด้ ว่าสิบายมันก็จั่งใด๋ บ่บายดอก ตักใส่มันคัก น้ำเดือดแล้วลงไป อย่าไปสูนมันเด้ เอาไก่ลงไป อย่าไปสูนมัน ก็ห้ามสูน สูนแล้วมันสิคาวเขาว่า คาวเดียว คาวเดียวเบิด ไก่ลงไป ไก่บ้านครับ ไก่มาแต่บ้าน เขายังเลี้ยงมันบ่ฮู้ เขาเอิ้นไก่บ้าน เอิ้นของเขาเนี่ย เด็กน้อยเกิดมาใหญ่รุ่นบ่ฮู้ ปิดฝาไว้บ่ แต่ปิดฝาไว้จักคราวให้มันเห็นโมโหซะก่อน อ้อ โมโหเหรอครับ นี่สุกแล้ว นี่แซ่บครับ เอาหาแต่ตีน ใส่เครื่องปรุงมัน เครื่องปรุงเดี๋ยวพี่น้อง รสบ่ ผงนัว ผงนัวใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายบ่อยหล่น ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายหมอยหล่น จักที่มุมกล้อง น้ำนัว น้ำนัว ช้อนโต๊ะ ช้อนโต๊ะใหญ่ ชิมเบิ่งก่อน แต่แซ่บครับ เป็นตาแซ่บ แต่เดี๋ยวเอาเวลาเอามาถ่ายหน้าของที่เลยเนาะ มาถ่ายหน้าข่อย เวลาข่อยเว้านะ ผักต้นหอม แล้วแต่ไผสิใส่ ต้นหอมมันแพง ส่ำนี้ 20 บาท ที่ปลูกหอมขายอยู่หรอก 20 บาท ส่ำนี้ ผักชี พริกบ่ใส่ดอก พริกใส่แล้วแล้ว เขือส้มบ่ใส่ดอก ใส่เบิดแล้ว ตอนแรกเอานี่ใส่ก่อน เอาส้มใส่ก่อน ใส่บักขามอ่อน เก็บมาหั่นนี่ เก็บมาหั่นนี่ ใบบักขามอ่อน ใส่ลงไป ชั่วชั่ว ใส่ลงไป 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 คนไป ส้มมันเปรี้ยว ใส่ลงไป บ่พอบ่ ใส่ลงไป ใส่ต้มอึ่งแน่นอน มีเสียบ ครับ ชิมรสชาติอีกทีหนึ่ง บ่แซ่บไปบวช ผักชี ต้นหอม ใส่หลายบ่ได้พี่น้อง แพง ผักชีเพิ่นสองต้น 20 บาท โอ้ย ปลูกหอมขาย เซาเฮ็ดเวียกแนวอื่น สองต้น 20 บาท ใส่ลงไป เคี่ย เคี่ย เคี่ยจักหน่อย ให้มันคัก ปรุงแล้วบาด พอเลย อ้าว บาด แล้วละบาดพี่น้อง โอ้ จะแซ่บขนาดนี้ ต้มไก่บ้านเฮาพี่น้องเอ้ย ตีนมันนี่ ตำบักหุ่งกับแจ่ว แซ่บครับ ใส่แจ่วจักหน่อย เบิดเมือง แซ่บ นี่ฮอดนิ้ว ส้มปลาไหลพอดี น้ำ คักคัก ขออนุญาตใส่มือเลยพี่น้อง กินตีน คัก ขออนุญาตใส่มือพี่น้องเลย ตำว่า ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งน้องสาว บ่เผ็ด ไผบ่เผ็ด แซ่บแซ่บ หากินยากพี่น้องเอ้ย ว่าจะไปกินต้มอึ่ง บ่ได้กิน ต้มอึ่ง ฝนบ่ตก หาอึ่งบ่เป็น แซ่บไปหาหมอน่ะ ดี ย่างชื่อบ่เผ็ด บ่เผ็ดดิ กล้าพี่บ่ <laughs> เผ็ด เผ็ดหน่อยๆ โอ้ย <coughs> เลิศ ฝากพี่ฝากน้องนี่เด้อ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์แหน่ ช่องน้องใหม่ดอก ก่อนสิเบิ่งอะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานนี่ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ อิหยังก็ กระดิ่งกระเดิ่ง กดไปโลด กดมั่วๆ ไปโลด ก็อย่าลืมกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลาน ให้มันเฮ็ดคลิปต่อไป ครับพี่น้องเอ้ย บ่เป็นพี่น้อง เอิ้นพี่น้องแล้วก่อนละช่วงเนาะ เนาะ มานี่ ขอบคุณพี่ ขอบคุณน้อง ที่เป็นกำลังใจให้ ขอบคุณหลายๆ แต่อย่าลืมกดติดตามกดหยังให้ลูกให้หลาน ให้พี่น้องนะครับ